ตัว ธุรกิจเอกชนหรือโรงพยาบาลเอกชนในพื้นที่นั้นๆเนี่ยจะสามารถมีส่วนร่วมในเรื่องของ WELLNESS ในระดับชุมชนได้
ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้เนี่ยเอกชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วม
อืม อืม
เยอะนะประเทศเราเนี่ยดีที่เรามีทั้ง ธุรกิจรักษาพยาบาล
ครับ
capitalist
ครับ
นะกับเรื่องของ social welfare
ฮะ
รัฐสวัสดิการ
ครับ
อยู่ด้วยกัน
ครับ
เป็นประเทศเดียวในโลกนี้นะที่สามารถบูรณาการกันได้อย่างดีเลยคุณคเนศเชื่อไหมว่า
ฮะ อืม
quality of life เนี่ยคุณภาพชีวิตของคนไทยเนี่ย
ครับ
เมื่อ ranking หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ประเทศไทยมีคุณภาพชีวิตเนี่ยอยู่อันดับที่ แปดสิบเจ็ด
อืม
แต่ว่าถ้ามองใน sector ของ health สุขภาพเนี่ย
ครับ
เราจะพบว่า ในลำดับของสุขภาพเนี่ยเราอยู่อันดับ แปด นะ
อืม
ถือว่าดีในบรรดา หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศถือว่าอันดับแปดแต่ที่เราแย่เนี่ย
ครับ
คือสิ่งแวดล้อม
ฮะ
สิ่งแวดล้อมนี่อยู่อันดับที่ ยี่สิบแปด จากไทย
ครับ
มันเลยทำให้ ranking เราลงไปที่อันดับที่ แปดสิบ
ครับ
นะครับ
ฮะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นโอกาสนะครับที่ประเทศเราเนี่ยมีภาคเอกชน
ครับ
ที่เข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องของอย่างเช่นหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือประกันสังคมเราก็มีส่วนร่วมนะ
ครับ
ถึงแม้เราจะเป็นโรงพยาบาลเอกชนก็ตาม
อืม
อีกส่วนหนึ่งคือโรงพยาบาลเอกชนเองก็ต้องการที่จะมีรายได้เพิ่มขึ้น
ครับ
เขาก็เป็น contact เรื่องของอาชีวะในสิ่งแวดล้อมในโรงงานต่างๆนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งจะปล่อยให้ภาครัฐเองมันไม่พอ
ครับ
ไปเอกชนเองเข้าไปทำในส่วนนี้ก็ได้ประโยชน์
ก็ได้ประโยชน์
win-win เอกชนก็ได้
ฮะ
หน่วยองค์กรที่โรงงานอุตสาหกรรมต่างๆก็ได้
ฮะ
พนักงานก็มีสุขภาพที่ดีขึ้น
ครับ
มีการทำงานภายใต้สิ่งแวดล้อมที่ดี
ครับ
นะครับอันเนี้ย
ฮะ
ที่คุณคเนศพูดเนี่ย ประเทศเราเนี่ยภาคเอกชนเข้าไปมีส่วนร่วมเยอะเลย
ครับ
ในปัจจุบัน
ก็แสดงว่าเวลาเราพูดถึง WELLNESS เนี่ย จริงๆมันอาจจะพอพูดถึง WELLNESS ระดับในระดับชุมชนเนี่ยมันก็หมายความว่า ไม่ใช่ว่าธุรกิจเอกชนเนี่ยจะไม่ไม่สามารถมามีส่วนร่วมได้จริงๆแล้วมัน เป็นความเกี่ยวโยงกันในทุกๆภาคส่วนที่เป็นสมาชิกในสังคมนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
คนที่ประกอบธุรกิจก็สามารถทำธุรกิจตรงนั้นต่อไปได้
เดี๋ยวนี้โรงพยาบาลเอกชนเนี่ยเขาก็รองรับประชาชนทุกระดับนะ
แล้วคนก็ครับ ทุกระดับใช่ไหมครับครับ
ไม่ใช่ว่าจะต้องมีสตางค์เยอะๆถึงจะเข้าเอกชนได้ไม่ใช่นะ
อ่า ครับครับอืมก็แสดงว่าจริงๆแล้วมันเป็นความร่วมมือของทุกองคาพยพในสังคมที่จะช่วยในการยกระดับ
ครับ
WELLNESS ตรงนั้นขึ้นมาในของเมืองไทยขึ้นมา